ชโรสแห่งเสด็จพ่อเทพราชเสด็จแม่ทิพย์มนทา ผมมาที่นี่เพราะเนื่องจากว่าเหตุการณ์บังคับเสด็จพ่อบังคับให้ผมแต่งงานผู้หญิงที่ชื่อว่าฟ้าหญิงสุชาดาแต่ผมไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นเลยผมไม่ได้รักเธอผมก็เลยหนีมาตั้งใจจะมาบวชที่นี่ พอนี่มาตากันนะ มัวลงแลวัดกูทีนี้ นี่มาพบกันแล้ว อาจารย์บวชให้ผมได้ไหมหลวงพ่อ พอไม่บวชให้เด็ดขาด การบวชให้คนไม่ใช่บวชเพอบวชเวอร์บวชว่ากูไม่บวช อาจารย์บวชให้ผมนะหลวงพ่อ ไม่บวชเด็ดขาด ผมเป็นฟ้าชาย ต่ำใจเป็นตายายไรกูไม่บวช ถ้าผมได้บวชที่วัดแห่งนี้ผมใช้เสด็จแม่มาทอดกฐินสักสิบล้านบวชต่อเดียวเลย ไอ้ปุ่นแก้วไปซื้อวอนซื้อบง กูตามไม่ใช่ว่าวัดโลกพอเด่นนี้สักทีกู แน่ๆแล้วกูกันนี่ อาจารย์ช่วยบวชให้ผมกันนะอาจารย์ ผมไม่ช่วยเจอเบืองมุงลังกาให้สักแป้นคอยบวชปีหน้ามึง ผมลำเลียงละเหตุ หรือที่ช่วยบวชให้ผมเตีย ไปเจอเล็กไว้จุดกุดได้แต่ต่อเดียวนี่ แม่มึงไม่ใช่แม่มหลงจุดเองนี่ เปรียบอยู่ปานนั้นบ้าแต่เรื่องไม่ก้าววัน ท่านอาจารย์บวชให้ผมได้ไหม พอไม่บวชลูกป่าใจปานุแต่พอยินดีจะรับไปเตอเป็นสานุศิษย์ในวัดนี้ศึกษาวิชาธรรมะเพื่อนำไปดูแลบ้านเมืองประชาชนต่อไป ผมขอบคุณมากอาจารย์รับผมไม่เป็นลูกศิษย์แล้ว เออ อาจารย์ครับ ไหนๆก็ให้ผมเป็นลูกศิษย์แล้วอาจารย์ช่วยตบหัวให้ผมหน่อยเถอะ ตบหัวให้ผมหน่อยเป็นสิริมงคลนะ ไม่ต้องตบตลก มันไม่จำเกี่ยวไรนี่คนเราความที่ว่าดีไม่ดีไม่จำขึ้นอยู่กับตบหัว อาจารย์ช่วยตบหัวให้ผมหน่อยนะผมขอร้องเลยหลวงพ่อถ้าอาจารย์ไม่ตบหัวให้ผมจะนั่งอยู่แบบนี้ งอตบการตบจำยากเลยอืม อืม ฮัลโหลโต๊กไม้บุแลกันนึกออกมั้ง นายนั่งอาจารย์เห็น อัน โอ้ยไร ผมขอบคุณท่านอาจารย์ผมจะไปพักผ่อนก่อน แล้วผมจะได้มาเรียนวันไหนอะ ต่อเช้าลูกแต่ว่าไอ้เตอร์มาเรียนในเวลากลางคืนลูกนะกลางวันอย่ามา กลางคืนอาจารย์สอนได้เหรอ สอนได้เป็นแล้ว ให้เตอร์มาเรียนในเวลากลางคืน แล้วกลางวันผมจะไปนอนที่ไหนอะ กลางวันกา ไปนอนบ้านยายอีบ มึงอย่าทำให้เปรตตากันแล้วนะ กลางวันนั่นแหละแต่เธอ แต่กลางคืนให้มานอนในวัด ผมรู้แล้ว กลางคืนผมจะมาเรียนวิชาที่นี่แต่กลางวันผมได้เห็นกระท่อมหลังหนึ่งที่อยู่หน้าวัดแห่งนี้มียายชราแก่ๆคนหนึ่งอยู่อาศัยผมจะไปขออาศัยยายคนนั้นที่นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวตา เอ้ยอมปรำจนได้ตากันอยู่เท รวยไร ในวัดกู ว้า มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นักเลงมาน้อย มาน้อยมาตะกยา มาเต็มวัดโรมาน้อยมามา นี่กว่าใจเมืองน้อยหลาเปียก พระราชนครห้วยขวางไม่ใช่ค่ะ เสด็จพี่บางบัวตองจะมาหาน้องดินแดงเมื่อไหร่เพคะทูลกระหม่อม หยาบเปรตหลัง กูตีรอกปากเกล็ดเนี่ย มาน้อยเตอ มาแรงไม่นาก็ตามนะ วันนี้เตอมาแต่น้อย ไม่รู้ อ๋อ โอ้ แล้วตึงนี่เจอไรอะวะ ข้าวพ่อเคยอ่านพ่อเคยอ่าน ฮะ ว้าวว้าวว้าวชี้ทำเคย ตั้งมือชี้เหรอ มาตามมึงนั่นแหละ เจอไรอะ เจอเจอแข้ง โอ้นายแข้งวับ ก้านปลือวับ นายแข้งนะ วับ แน่ รู้ไอ้ไปปะนั้น แต่มาจอยอะ ไม่รู้ อ๋อ บ้านอยู่น้อยอะเธอ ฮะ บ้านอยู่น้อย อยู่ไอ้ร่น อืม โอ้โหเอา นี่มากับก้อย แววแววพ่อพ่อพ่อมาชวนหนูเชียวมามามาเร็วแววมาชวน มาชวน วับ ลูกก้อย ลูกพ่อนะ ลูกพ่อ เออ แล้วแม่มีไม้อะ ฮะ แม่เธอมีไม้ เฮ้เฮ้เฮ้พ่อว่ามี อ๋อ ไอ้อยู่น้อยอะแม่ เฮ้เฮ้พ่อว่าแม่ใจแววพ่อไม่เกิดลูก อ๋อ นั่นแม่มึงตายเลยมึงไม่เกิด วับ ไอ้มึงลูกก้อยอะ พวกไม่เท่า อ๋อ แม่ กูชี้กูชี้ ใจอะ พวกผมเล็กรุ่นนี้ รู้แล้วนะ กูรู้แหละแม่มึงตายแหละมึงไม่เกิดนะ นี่ลูกแม่เต้านะ อันนี้ แล้วพอลูกก็อย่าพอมึง ฮะ พอ